เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญชุดเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทาน มอบแด่พระสงฆ์จำนวน 5 ชุด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 ชุด และมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักอีกจำนวน 500 ชุด โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายศิวัฒน์ฟูบินนายอำเภอหล่มสัก หัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้อำเภอหล่มสักได้เกิดอุทกภัยขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาจากการเกิดฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือตอนล่างทำให้น้ำในแม่น้ำป่าสักมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับมวลน้ำเหนือในพื้นที่ของตำบลศิลาและตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่าไหลมาสมทบจนเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยววัดป่าหนองไข่และพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหล่มสักกว่า 600 ครัวเรือนโดยทางจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วและขณะนี้อยู่ในระหว่างการเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการต่อไป